This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
ความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหน แบบพ่อแม่ลูก ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเจ็บปวด ทีนี้จากเป็นหรือจากตายอะไรดีกว่ากันคำตอบมันก็อยู่ในตัวแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพราะในการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากค่ะ ที่จะเผชิญหน้ากับมัน
ค่ะ
เพราะว่ามันเจ็บปวดและเศร้าโศกเนี่ยมันสูงมากความรู้สึกเนี้ยยิ่งคนนั้นเนี่ยเรารักมากเท่าไหร่
อืม
ผูกพันด้วยมากเท่าไหร่ความเจ็บปวดมันยิ่งมากเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าอยากลืมให้เร็วที่สุดจำเรื่องห่วยๆของเขาไว้ และเราจะรู้สึกว่าโอ้ดีแล้วนะที่เราพ้นมาได้
เออ
แทนที่เราจะอยู่แล้วเราต้องมานั่งเลี้ยงผู้ชายอีกหนึ่งคนเนี่ย
เออ
เราเลี้ยงตัวเองดีไหม
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตทุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศ์สถิตพรค่ะ
This is Thai PBS Podcast.
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการจากเป็นจากตายแบบไหนเจ็บกว่ากันนะคะ ไม่รู้ว่ามันเทียบกันได้ไหม หรือว่าความรู้สึกมันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน วันนี้แต่มันเป็นแนวทางให้รู้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มาบอกว่าจากเป็นเจ็บกว่า จากตายเจ็บกว่า มันไม่ใช่นะคะ คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทร์วิภา ดิลกสัมพันธ์ ผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์และครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
เรื่องของการจากเป็นมันก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าการจากตายเนี่ยเจอบ่อยหรือเป็นเพราะว่ามันถึงวัยที่มันอยู่ในช่วงที่จะเจอคนที่เขาจากกันไปไกลที่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเนี่ยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แบบกระทันหันบ้างอะไรเงี้ยเจอบ่อยมากจนรู้สึกว่ามันก็เจ็บเหมือนกันเนาะเหมือนตอนที่เพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบอ้องไปเลย
ค่ะ อืม
งงไปเลยแล้วก็รู้สึกแบบมันอึนข้างในมันไม่เชิงเป็นเจ็บอะไรขนาดนั้นนะคะอาจารย์แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีเรื่องของความรักเราสูญเสียคนคนหนึ่งไป
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็เจ็บเนาะมันก็ความรู้สึกมันก็อีก
ค่ะ
อันนึงเนาะกัน
พอคุณสุรีพรพูดถึงเรื่องของความรักใช่ไหมคะ เพราะว่าในความรักเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของด้านจิตใจเท่านั้น
อืม
แต่มันมีเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ
เรื่องของความทรงจำ
อา
เรื่องของประสบการณ์ที่เคยมีร่วมกันนะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันไม่ไปไหนอะค่ะ มันยังอยู่กับเรานี่แหละ แล้วก็อยู่ตลอดไปด้วย จริงไม่จริงนะคะ
ใช่ใช่
คุณสุรีพรสูญเสียคุณแม่ ถามว่าณวินาทีนี้คิดถึงคุณแม่มาไหม มาเป็นแถวเลยใช่ไหมเป็นชุดๆเลยไหมว่าจะเรื่องดี
มี ใช่
เรื่องประทับใจ เรื่องที่เราเสียใจ
ใช่
ที่ทะเลาะกับคุณแม่ หรือเผลอดุคุณแม่ไปอะไรอย่างเนี้ยนะคะ
ภาพที่นั่งตรงนี้นู่นเนี่ยขึ้นมาหมดเลย
เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของความทรงจำ
ทรงจำอืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนนะคะ เป็นความรักแบบพ่อแม่ลูก ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของความเจ็บปวดเพราะว่าเราแชร์ในสิ่งเหล่านี้ร่วมกันมา
อืม
ทีนี้ที่ตอนต้นบอกว่า เอ๊ะ จากเป็นหรือจากตายอะไรดีกว่ากัน คำตอบมันก็อยู่ในตัวแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละคน จะด้วยพายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคนที่เรารักที่สุดเนี่ย เขาตายจากไป เราก็ไม่อยากให้เขาไปหรอก แต่ณวันที่เขาจะตายเนี่ย เขาทรมานมาเยอะแล้วด้วยโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
เราก็คงจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปเลยดีกว่าอย่าทรมานเลย
ไปเถอะอือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเขายังดีๆอยู่ยังมีความสดชื่นมีอะไรแต่อะไรแต่มาปุ๊บปั๊บตายด้วยอุบัติเหตุ
ค่ะ
มันก็เป็นความเจ็บปวดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
หรือการจากลากันแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะเช่นจากกันทั้งรักอ่ะนะคะสมมติรักกันอยู่เงี้ยแต่มันมีความจำเป็นที่ต้องแยกจากกันน่ะ
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าเขาจะต้องไปรับผิดชอบคนอื่นด้วยความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่มีใครชั่งน้ำหนักได้
ค่ะ
ว่าอะไรมากอะไรน้อย ถูกไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลและขึ้นอยู่กับวิธีเยียวยาของแต่ละคนด้วย
การรับได้ในสิ่งนั้นใช่ไหมคะอย่างถ้าเกิดว่าสมมุติรีบอกว่าอุ๊ยจากเป็นสิเสียใจยิ่งกว่านู่นนี่นั่นเพราะเรายังเห็นเขาอยู่เพื่อนอีกคนบอกโอ๊ยจากตาย
ใช่ ค่ะ
<chuckles> เถียงกันก็ไม่มีวันจบ <chuckles>
ไม่มีวันจบค่ะเพราะว่าการสูญเสียในการจากไปเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อือฮึ
อย่างคุณสุรีพรเนี่ยฟังมาเยอะเลยไอ้เรื่องว่าโอ๊ยตายเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนั้นงี้แต่ณวันที่เราสูญเสียคุณแม่ไปเนี่ย
อา
เราเพิ่งเก็ตในความรู้สึกจริงๆใช่ไม่ใช่
อา ใช่ๆใช่เพราะว่าเรามันคงแม่ไม่มาตายซ้ำ2 3 4 5ให้เราอย่างงั้นใช่ไหมคะมันครั้งเดียว
ใช่ใช่ ทำให้เราเริ่มเข้าใจคำว่าการสูญเสียอย่างแท้จริงแหละเมื่อเราเสียจริงๆนะคะเพราะในการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากค่ะที่จะ
อืมๆ อาใช่
เผชิญหน้ากับมันเพราะว่ามันเจ็บปวดและเศร้าโศกเนี่ยมันสูงมากความรู้สึกเนี้ยยิ่งคนนั้นเนี่ยเรารักมากเท่าไหร่ผูกพันด้วยมากเท่าไหร่ความเจ็บปวดมันยิ่งมากเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมๆ
ทีนี้บางคนก็ต้องใช้เวลาที่นานทีเดียวที่จะเป็นตัวยอมรับได้นะคะ
ค่ะ
ต้องเยียวยากันนานทีเดียวนะคะเพื่อให้ชีวิตสามารถดำเนินไปอย่างปกติได้เขาจึงบอกไงคะว่า
อืม
สิ่งเหล่านี้เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องเยียวยาเราได้เพราะนั้นบางคนก็อาจจะถึงขั้นภาวะซึมเศร้าก็ได้
เออใช่ไปถึงนั้นได้
นะคะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามัวแต่หมกมุ่นอยู่เรื่องนี้หรือบางคนเนี่ยรู้สึกผิดยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะคะในบางคนที่คำพูดสุดท้ายระหว่างเขากับคุณแม่ที่เสียไปเนี่ยกลายเป็นการทะเลาะ
ค่ะ อา
แล้วก็หลุดคำพูดอะไรบางคำที่ทำให้พ่อแม่เสียใจหรือตัวเขาต้องเสียใจแล้วมันยังค้างคากันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ อา
นึกออกไหมฮะเช่นไปหลุดปากพูดว่า
โอ้
อย่างเงี้ยเป็นลูกบ้านอื่นซะดีกว่าอะไรอย่างเนี้ย
อืมโอ้โฮ
นะคะ
เจ็บปวด
ทำนองนั้นน่ะนะคะมันทำให้รู้เลยว่าคำพูดนี้ทำให้พ่อแม่เสียใจแล้วมันก็ยังจากกันโดยที่ยังไม่ได้มาเคลียร์กันหรือมา
อืม ค่ะ
ขอโทษหรือมาเปลี่ยนคำพูดนั้นสมัย
อา
มันก็จะติดค้างกันไปมันก็ยิ่งเจ็บปวดมาก
ว่าคำพูดนั้นของเราอะไรแบบนี้อืม
ทำไม คำพูดสุดท้ายที่เราให้แม่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำพูดที่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคำพูดที่พูดว่า
อืม อาๆค่ะ
เกลียดนักเชียวลูกคนเนี้ยสมมตินะแล้วลูกมาตายไป
ค่ะ เออฝัง
พ่อแม่ก็จะฝังใจว่าสิ่งที่ฉันทำฉันไม่น่าจะพูดแบบนั้นเลยบางทีมันพูดด้วยอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นความโศกเศร้าที่เกิดจากการสูญเสียเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาทางด้านจิตใจที่ตอบสนองต่อการสูญเสียไม่ว่าจะการสูญเสียคนรักสูญเสียความสัมพันธ์หรือแม้แต่สูญเสียในเรื่องสุขภาพที่ดีของเราที่มีอยู่เนี่ยนะคะมันเริ่มจากอะไรคะอย่างแรกเราจะปฏิเสธก่อน
ค่ะ ค่ะอาใช่ ไม่จริงอะ
นะ ไม่จริงอะ
เป็นไปไม่ได้
ข่าวนี้อะไรไม่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ
อา
ตอนก่อนเลิกเข้ารายการเราก็พูดถึงความเจ็บป่วยของญาติคุณ
ใช่ๆใช่
สุรีพรใช่ไหมคุณสุรีพรเป็นไปไม่ได้เลย
งงเลยอา
เป็นได้ยังไงไม่ได้มีสาเหตุไม่ได้มีทางเจเนติกที่จะเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเราปฏิเสธก่อนไม่ยอมรับความจริงนะคะปฏิกิริยาต่อไปคือกลัวค่ะ
มีสัญญาณอา อาใช่ๆ ใช่ อือฮึกังวลแล้ว
กลัวจะอย่างนั้นกลัวจะอย่างนี้กลัวจะสูญเสียกลัวจะยังไงล่ะใครจะดูแลลูกใครจะดูแลเมียนะคะอันต่อมาคือความโกรธทำไมต้องเป็นฉันทำไมไม่เป็นคนอื่นที่ตายล่ะทำไมจะต้องเป็นฉันล่ะ หรือทำไมจะต้องเป็นแฟนฉันล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืมๆๆ
เสร็จแล้วก็มาสู่ระบบโหมดของความซึมเศร้าแล้วจนในที่สุดเนี่ยจึงจะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มาตั้งต้นที่จะสู้กับมัน ตั้งต้นที่จะเผชิญกับมัน
อ๋อมันจะเป็น loop ของมันเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะเพราะนั้นไอ้ขั้นตอนต่างๆโดยเฉพาะขั้นตอนปฏิเสธเนี่ยมันยาว
อ๋อมัน loop เยอะกว่าคนอื่น
กว่าจะยอมรับไงฮะกว่าจะยอมรับเพราะถ้าเรายอมรับเมื่อไหร่เราจะแก้ไขปัญหา
เออๆ อาใช่
แต่ถ้าเราไม่ยอมรับเราจะคาอยู่อย่างนั้นไม่จริงฉันไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ <chuckles> อะฮะ
นึกออกไหมคะ นะคะตรงเนี้ยถ้าเรายอมรับได้เร็วเท่าไหร่ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะไม่ได้เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะ
อื
แต่ทุกอารมณ์เนี่ยมันจะเกิดกันในช่วงระยะใกล้ๆกันแต่ไอ้ตัวปฏิเสธเนี่ย
ม ค่ะ
<laughs> ไม่ยอมรับเนี่ย
อา
มันจะเป็นอุปสรรคของการทำอย่างอื่นทั้งหมด
ๆค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับได้อ่ะมันเป็นแล้วอ่ะมันเป็นแล้วอ่ะจะไปถามทำไมว่ามันเป็นได้ยังไง
อือฮึ อะฮะ อะฮะ
จะไปถามทำไมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องแก้
ค่ะ
ถูกไหมคะเราต้องเดินหน้าต่อไปชีวิตต้องดำเนินต่อไป The show must go on นะคะ
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้เพราะนั้นจะให้เข้าใจว่าสเต็ปเหล่านี้อาจจะเกิดเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นเป็นตอนหรืออาจจะเกิดขึ้นใกล้เคียงกันพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ระหว่างขั้นตอนเหล่านี้เราก็จะเกิดอาการสับสนนะคะเสียใจกลัวรู้สึกผิดหมดหวังอะไรต่างๆมากมายเลยร่วมกันไปหมดโดยระดับของความรุนแรงของอารมณ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระดับของการสูญเสียด้วยถ้าการสูญเสียนั้นมันใกล้ตัวเรามากเท่าไหร่คนคนนั้นผูกพันกับเรามากเท่าไหร่นะคะมันก็ยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นเท่านั้น
อืมใช่ๆความใกล้ชิดความรู้สึกที่แบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ค่ะ หาผูกพันด้วยกันมานะคะเพราะนั้นจึงไม่รอไงคะ
ใช่
จันวิภาเนี่ยอันนี้มาพูดฐานะที่คนอายุ70แล้วเนาะ
เฮ้ย
เราจะบอกว่าอย่ารอจันวิภาเคยรอมาแล้วเช่นเพื่อนรักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามีเขาโทรมาบอกว่าตอนเนี้ยอยู่ ICU เขาอยากเจอเรา
อา
นะคะเราก็ว่าเอ๊ะมันดึกแล้วเนาะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ละกันจะไปหาปรากฏว่าไม่ทัน
ค่ะ ไม่ทัน โอ๊ย
อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเพราะเรา
ค่ะมันก็เลยค้างในใจเรา
ก็เลยไม่ผลัดเพราะฉะนั้นเมื่อ2วันก่อนเนี้ยนะคะเพื่อนบ้านท่านหนึ่งท่านก็อายุ70กว่าแล้วท่านก็มีคุณครูที่อายุ88นะคะแล้วคุณครูคนนี้ท่านอยากจะมาหาที่บ้านมากอยากจะมาเห็นว่าอยู่กันยังไงอะไรยังไงเพราะห่วงลูกศิษย์
อืม โอ้โฮ ค่ะโอ้ โอ้
เธอก็เล่าให้เราฟังนานแล้วแต่เธอก็ไม่ไปสักทีบอกด้วยว่าเนี่ยพี่อยากไปพี่อยากไปหาคุณครู
อะฮะ
พอเรารู้ปั๊บเราบอกแล้วพี่รออะไรคะ
เลยพาไป เออ
บอกรอเพื่อนให้เพื่อนไปเป็นเพื่อนกันหลายๆคนพี่คะคุณครู88แล้วนะคะหนูไม่รอหนูว่างหนูขับรถให้พี่ได้
อะฮะ อาๆ
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
ก็ขับรถพาพี่คนนี้ไปรับคุณครูจากอยุธยาไปรามอินทรา 63แล้วก็
อืม <chuckles>
กักจากนี่มาที่อยุธยาเพื่อมาเห็นบ้านว่าเราอยู่กันยังไงอะไรยังไง
ค่ะ อะฮะ
นะคะแล้วก็พาคุณครูไปทานข้าวแล้วก็ไปส่งที่รามอินทราแล้วเราก็กลับมาอยุธยาอีก
อะฮะ ค่ะ
จันวิภาขับรถ7ชั่วโมงวันนั้นน่ะ
ไปกลับ
ไปกลับเนี่ยนะคะแต่มีความสุขมากเพราะอะไรคะเพราะคุณครูก็มีความสุข
อืม
พี่คนนี้ก็มีความสุขคุณครูบอกอู้ครูสบายใจมากเลยที่เห็นว่า
อืม
หนูจุ๋มสมมติชื่อจุ๋มนะคะจุ๋มเนี่ยอยู่ยังไงสบายยังไงครูเป็นห่วงมากเลยนะว่ามาอยู่อยุธยาคนเดียวได้ยังไงนี่ครูสบายใจและเพื่อนบ้านก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีความปลอดภัยก็ดีอู้ครูหายห่วงเลย
ค่ะ อ๋อ อื
แล้วเราบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะถ้าเราไม่ไปวันนี้เนี่ยครูจะทุกข์ไปอีกนานเท่าไหร่นี่ทุกข์มาตั้งหลายปีแล้วนะ
ม ๆ ๆ อา ๆ ยังไม่ได้ไปสักที
ยังไม่ได้ไปสักทีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ อย่ารอ
เพราะคำว่าไม่อยากรอ
ไม่มีรอค่ะไม่รอเพราะว่าเวลาเราไม่รู้ว่า
อืม เราไม่รู้ใช่ๆ
ออกไปวันนี้จันวิภาจะบอกตัวเองเสมอว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรถึงก่อนกัน
ค่ะทำ
ถ้ามีโอกาสทำทำเลยอย่างนี้ค่ะแล้วเราจะไม่ติดค้างเราจะไม่รู้สึกนั่นแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะว่าทั้งคู่มีความสุขเราก็มีความสุขที่เราได้ทำให้เขาเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเวลาที่เราสูญเสียเนี่ย
อืม อา ใช่ ๆ อา ใช่ อืม
นะคะเรามีแนวทางที่จะรับมือกับมันการสูญเสียกับการโศกเศร้า
ค่ะ
นะคะมีคนเคยถามจันวิภาว่าชีวิตอาจารย์เนี่ย เคยทุกข์ไหม คือเราไปเป็นวิทยากรบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็เห็นเรายิ้มแป้นยิ้มแฉ่งอย่างเงี้ยตลอดเวลาถามว่าชีวิตอาจารย์เคยทุกข์ไหมคะ
เอออือฮึ อา ค่ะ
บอกเคยค่ะ มีใครไม่เคยมีทุกข์มั่งแต่เราจัดการกับความทุกข์ของเราได้เร็วแค่ไหน
อืม อันนี้
จะให้มันทุกข์ไปตลอดชีวิตเหรอ
อืม ๆ
หรือให้มันทุกข์แป๊บนึงแล้วเราดำเนินชีวิตต่อไปได้
ค่ะ
ในเมื่อเราแก้ไขมันไม่ได้แล้วไม่มีใครทำให้ใครฟื้นขึ้นมาได้อีก
ค่ะ
ถูกไหมคะ
อา
เพราะนั้นเราก็ต้องมีวิธีรับมือกับมันนะคะไม่ว่าคุณจะจากเป็นหรือจากตายนะคะ
ค่ะ อา
เพราะนั้นวิธีการเผชิญสูญเสียเนี่ยการแสดงออกถึงความเจ็บปวดของความเสียใจของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันนะบางคนก็อาจจะหูตีอกชกหัวพิราบลำพันมากมายแต่บางคนก็นิ่ง นะคะนิ่งและเก็บกดอยู่ข้างในเราบอกไม่ได้หรอกนะคะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราปรับตัวแล้วก็ก้าวผ่านสถานการณ์นั้นไปได้นะคะ
อืมๆ ค่ะ อืม
ก็จะมีอยู่6ข้อด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกก็คืออยากให้ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจ
อืม
นะคะความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งปกติไม่ต้องไปเก็บกดมันยอมรับความรู้สึกนั้นเช่นบางคนเนี่ยสามีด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 ีแต่อยู่มาวันหนึ่งสามีก็
ค่ะ
คุณ เราหย่ากันเถอะ
อ้าว
นึกออกไหมคะ
<chuckles>
โดยที่สามีก็ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรหรืออะไรยังไงแต่
งงเลย เออ ประโยคเดียวช็อกโลก
มันเห็นไหมคะคุณสุริพรบอกว่าช็อกโลกเนี่ยจันวิภามีมาแล้วลูกศิษย์โทรมาแม่ค่ะหนูทำไง สามีหนูเขาขอหย่า
เออ
โดยไม่ให้เหตุผลอะไรทั้งนั้น
เออ
ผู้หญิงใหม่เขาก็ว่าเขาไม่มีแต่เราฟังจากเรื่องที่เขาเล่าแล้วเราคิดว่าเขามีคนใหม่
เออ อื
นึกออกไหมฮะ
มมีต้องมีเหตุ
แต่เขาไม่บอกแต่เขาก็ลุกขึ้นขอหย่าเฉยๆทั้งที่อยู่กันมาด้วยดีตลอดรักใคร่กันอะไรกันสารพัด
อา อืม
เห็นไหมฮะมันเกิดขึ้นได้
อืมเมื่ออะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยโกรธไหมแสดงออกไปเศร้าไหมแสดงมันออกไปอยากร้องไห้ร้องมันเข้าไปเลย
ไม่ต้องเก็บ อื
แล้วเราก็พอดีเราใกล้ชิดกันนะคะกับลูกศิษย์ก็เลยบอกว่า
ม ค่ะ
นี่ไงลูกแม่ไม่ได้สมน้ำหน้าลูกนะแต่ตอนที่ลูกตัดสินใจแต่งงานน่ะแม่เคยบอกหนูแล้วใช่ไหมว่าให้คิดไว้เสมอเลยว่าสักวันเขาต้องทิ้งเรา
จะเกิดไม่เกิดไม่รู้ให้
จะเกิดไม่เกิดไม่รู้ให้เตือนตัวเองไว้ตลอดเวลา
อ๋อ
ว่าสักวันเขาต้องทิ้งเรา
ค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้ว
อา
แล้วหนูบอกตอนนั้นหนูยอมรับได้ หนูขอให้ตอนนี้หนูแฮปปี้หนูมีความสุขข้างหน้าจะเป็นยังไงหนูไม่สนใจ
แค่ได้อยู่มี อะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น หนูต้องเตือนตัวเองกลับไปดูข้อแรก <laughs> ใช่ไหมคะ
อืม
เพียงแต่ว่านี่ไง มันผ่านมา20ปีแล้วนะลูกหนูอยู่กับเขามา20ปีแล้วแฮปปี้มา20ปีแล้ว
ค่ะ อา
ตอนนี้มองโลกในทางบวกคือในเมื่อเรารั้งเขาไม่ได้คนเราเนี่ยรั้งกันไม่ได้มันอยู่ได้แต่ตัวแต่ใจไม่อยู่แล้ว ก็บอกไปเลยโหฉันโชคดีเหลือเกินได้กลับมาโสดอีกในวัยนี้
ค่ะ
มีใครสักกี่คนที่จะได้อย่างเรา
อา อา
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอยากร้องไห้ร้องมันเข้าไปอยากทำอะไรทำมันเข้าไปนั่นคือยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่าไปหลอกตัวเองฉันผิดตรงไหนฉันไม่ดียังไงทำไมเขาถึงอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเขาคือเขาเราคือเรา
อา ค่ะไม่ใช่อา
เราเป็นภรรยาที่แสนดีเขาแล้วแต่เขาจะไปก็บอกตัวเองไปเลยว่า หมดบุญเขาหมดกรรมเรา
อา
นะคะ
ใช่ๆ
ให้เขาไปหากรรมใหม่ของเขาเองนะคะเพราะนั้นเราก็เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนะคะยอมรับความรู้สึกเหล่านั้น
<chuckles> อือฮึ
ว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติจริงไม่จริง
ใช่ค่ะจริง
มนุษย์ผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ต่อให้รักกันจีหวานจ๋าแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นไปอยู่กับคนอื่นก็เป็นเรื่องปกติของเพศชายให้คิดอย่างนั้น
ค่ะ อะฮะ
นะคะจะช่วยให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างสง่าผ่าเผย นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนว่ามันเป็นแล้ว
อือฮึ
เขาจะต้องไปแล้วไม่ว่าจะจากเป็นจากตายหรือเขาไปประสบอุบัติเหตุตายปุ๊บมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์จะไปร้องไห้คร่ำครวญอะไรทั้งนั้นนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแก่เจ็บตาย
อือฮึ
นะคะ ประเด็นที่สองค่ะ ให้ระบายความรู้สึกอย่างที่บอกว่าให้ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่าไปทำเป็นว่าฉันอยู่ได้ไปเก็บกดอะไรก็ไม่ใช่นะคะ
อา สตรอง <chuckles>
ทีนี้ระบายนะคะพูดคุยหรือระบายความรู้สึก
ค่ะ
กับคนที่เรารักหรือคนที่เราเข้าใจหรือสมาชิกในครอบครัวที่เข้าใจเราเพื่ออะไรคะเพื่อลด
อือฮึ
tension ลดความดันลดการปลดปล่อยความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยออกมาให้คนที่เรา เข้าใจเราได้รับฟังนะคะและขอกำลังใจเป็นการขอกำลังใจจากคนรอบข้างให้กำลังใจดีๆนะคะช่วยให้สามารถเดินผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้อย่างในกรณีของลูกศิษย์คนนี้นะคะเธอก็เป็นคนดีที่มีรุ่นน้องมีเพื่อน
อือฮึ
มีแม่อย่างเราเนี่ยคอยดูแลอยู่เพราะฉะนั้นมีคนที่จะเดินพร้อมไปกับเขาเยอะแยะ
อืม ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดความมั่นใจได้ระบายความรู้สึกออกมานะคะตัวจันวิภาเองก็จะบอกเขาว่า อย่าไปจำสิ่งที่เคยดีๆกันลูก ที่มีความสุขกันลบมันไปให้หมดแล้วนึกถึงเรื่องความเลวของเขาให้มากที่สุด
ค่ะ เออจะได้ตัดใจง่ายๆหน่อย
ว่าเขาเลวอะไรกับเราบ้าง มันจะได้ตัดใจง่ายๆเพราะการที่จะกลับมาไม่มีอีกแล้วลูกศิษย์คนนี้เขาก็ใจเด็ดอะวันที่เซ็นหย่าปั๊บเนี่ย
อ้อ
เขาเปลี่ยนกุญแจบ้านเปลี่ยนอะไรทุกอย่างหมดเลยแล้วก็บอกเลยว่าต่อให้กลับมาง้อเขาก็ไม่เอาแล้ว
เออมันต้องอย่างงี้
เพราะว่าเขาง้อมา3 เดือนแล้วตั้งแต่บอกว่าขอหย่า นึกออกไหมคะ
จนกระทั่งจรดปากกาเซ็นวันนั้นแล้ว
เขา ง้อมา3 เดือนแล้วผู้ชายก็ไม่ยอมจะไปให้ได้เพราะฉะนั้นก็พอจดปากกาหย่าเขาบอกว่าหนูพร้อมแล้วแม่3 เดือนละ
การไม่บอกเหตุผลของเขาคือเหตุผลของคนจะไป <chuckles>
ใช่ นึกออกไหมฮะเข้าใจนะฮะ
เออๆเข้าใจเลยค่ะ
คือคนมันใจมันไม่อยู่แล้วอะค่ะต่อให้ล่ามตัวเอาไว้มันก็ไม่มีประโยชน์
อาๆคุยไปก็เท่านั้นใช่ไหมคะอะฮะ
นะฮะแต่ตัวจันวิภาฟังแล้วเนี่ยคิดว่าเขามีคนใหม่แต่เขาไม่เปิดเท่านั้นแหละ
อืม เขาโชคดีที่มีเพื่อนมี
ใช่ค่ะ
อาจารย์มีคนรอบข้างที่พร้อมรับฟังและคอย support
ใช่ค่ะ
ในพลังที่จะแบบส่งให้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีคนเหล่านี้อยู่เราก็ไม่ห่วง
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
แต่หลายคนก็อาจจะ
ไม่รู้จะระบายกับใคร
ไม่มี
นะคะ
เขียนได้ไหมเนาะเขียนก็ได้เนาะอืม
ได้ค่ะเขียนได้แต่อย่าโพสต์นะ ขอเตือนว่าอย่าโพสต์เพราะว่าบางทีโพสต์เนี่ยมันเป็นดาบสองคม
อือฮึ อาใช่ๆ
นะคะแต่เขียนแล้วเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเรา calm down ลงแล้วมาอ่านได้อะไรก็ได้ก็ที่มันทำให้เราระบาย
ใช่ค่ะ
นี่ไงฮะคือประเด็นที่3 เขียนแสดงความรู้สึกออกมานะคะเขียนระบายความรู้สึกต่างๆจากการสูญเสียมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายความเจ็บปวดลงไปได้และก็ช่วยให้เรียนรู้ที่จะรับมือความเจ็บปวดต่อไปในอนาคตด้วย
อา เออ อือฮึ
ณวันนี้เรารู้สึกอย่างนี้พอวันต่อมามันอาจจะดาวลงมันอาจจะดีขึ้นมันอาจจะอะไรแต่อะไรแล้วเราก็เริ่มได้คิดว่าเฮ้ยความจริงเราอยู่เข้ามา20ปีเนี่ยเราเป็นฝ่ายเสียมากกว่าฝ่ายได้นะ อะไรอย่างเงี้ย
เออได้มาแบบทบทวนใช่ไหมอา
ว่าเราไปเสียดายมันทำไมวะ
ค่ะ <chuckles> เออๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ชายห่วยๆแบบเนี้ย
เออเอาจริงๆเคยสมัยสาวๆอะ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
สาวสาวๆเหมือนกันเคยใช้วิธีแบบนี้ค่ะเขียน
อืม
ไม่สมัยนั้นมันยังไม่ได้มี social เนาะแม่เนาะก็แบบว่าเขียนเอาแล้วก็แบบ
ใช่
เหมือนไดอารีแหละแต่จริงๆเป็นกระดาษใบหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ขยำฉีก
ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเก็บไว้แล้วก็มานั่ง
นั่งอ่านว่าตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เออ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <chuckles>
ค่ะ
อะฮะ
นะคะอันต่อไปก็คือดูแลตัวเองและคนรอบข้างค่ะ
อือฮึ
ก็คือไม่ว่าจะด้านสุขภาพการกินอยู่หลับนอนนะคะการพักผ่อน
ค่ะ อา
ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจของเรานะคะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงไอ้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆหรือการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญเนี่ยอย่าเพิ่งทำถ้าไม่จำเป็น เพราะตอนนี้
เพราะเดี๋ยวมันจะแบบ
การตัดสินใจของเรายังไม่ดีพอนะคะ
อืมวู่วามได้
อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องใหญ่ๆนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน
ค่ะ
นะคะอันต่อไปค่ะให้กำลังใจผู้อื่นด้วยทั้งที่เราก็แย่นะแต่เราต้องหัดให้กำลังใจผู้ที่กำลังเผชิญความสูญเสียเหมือนกัน
อื
นะคะบางทีเราเจอคนที่แย่กว่าเราเนี่ยเราจะรู้สึกดีขึ้น
ม ค่ะ
โอ้เรายังมีบ้านเนาะเรายังมีรถเนาะเรายังมีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ประคบประหงมเรานะโอ้โหรายนี้เขาแย่กว่าเราอีก
อา เพื่อน
ไปแล้วยังทิ้งหนี้ไว้ให้อีก
เออ
ทิ้งลูกไว้ให้เลี้ยงอีกอะไรอีกเราจะรู้สึกดีขึ้นแต่มองเขาด้วยความรู้สึกที่ดี
อา อา ใช่ อือฮึ
นะคะแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอะไรดีกับคนอื่นอีกตั้งเยอะ
อื มๆแล้วอย่างคนที่
จะไปเสียดายทำไม อะไรเงี้ย
step ที่แบบว่าไม่ทิ้งภาระไว้ทิ้งลูกไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเราต้องแบกไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาควรคิดยังไงคะ
อืม อืม ควรคิดยังไงก็คือคิดในทางบวก
อือฮึ
ดีที่เรายังมีลูก
อา
ดีที่เรายังมีงานที่จะใช้หนี้ได้
มีแรงผลักดันเออ
แล้วเราก็เคยคิดทีละเปราะอย่าเอาทุกปัญหาเนี่ยมากองรวมกันหมดแล้วแก้ไม่ได้
อ๋อ
ทุกอย่างมันมีทางออกมันต้องค่อยๆสางทีละปมแล้วเราอาจจะพบว่ามันมีทางออกที่ทำให้เราดีขึ้นกว่าเดิมก็ด้วยซ้ำไป
ใช้ อืม ถ้าแบบทำเป็นแบบทีละวันทีละวันไปก็ได้เนาะอืม
ทีละอย่าง อะไรสำคัญหรืออะไรเล็กแก้ก่อน
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อา
และประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือจดจำและระลึกถึงคนที่จากไป
ค่ะ
อันนี้ต่างกันถ้าคนที่ตายจาก
ก็
เราก็นึกถึงเก็บภาพที่เขารับไว้ช่วงเวลาที่เรามีความสุขร่วมกันเพื่อย้ำเตือนให้เขาอยู่ในความทรงจำดีๆของเราตลอดเวลาแต่ไม่ใช่มาทำให้ทุกข์แล้วเสียดาย
อืม ค่ะ
นะคะถ้ามีการปลูกดอกไม้ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะระลึกถึงคนคนนี้เช่นสมมติว่าอย่างจันวิภานี่ชอบต้นจันใช่ไหมเอามาฝากหนูวันนี้เอาลูกจันของโบราณมาฝากเนี่ย
ค่ะ เอามาฝาก <chuckles>
นะคะพอหนูเห็นต้นจันที่ไหนหนูโอ้เดี๋ยวไปปลูกใส่กระถางไว้สักต้นนะจะได้คิดถึงแม่ทุกวัน <laughs> อะไรนะคะ
เออ เออ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ทำให้เราลึกถึงคนที่จากไปแต่ตรงกันข้ามกับจากแบบที่บอกในกรณีเนี้ยจากเป็นแล้วก็จากไม่ดีเนี่ยอย่าไปจำเรื่องดีๆค่ะถ้าอยากลืมให้เร็วที่สุดจำเรื่องห่วยๆของเขาไว้แล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้ดีแล้วนะที่เราพ้นมาได้
ค่ะ อา อา เออ ค่ะ
แทนที่เราจะอยู่แล้วเราต้องมานั่งเลี้ยงผู้ชายอีกหนึ่งคนเนี่ย
เออ
เราเลี้ยงตัวเองดีไหม
เออเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้ <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้
อืม
มันทำให้เราวิธีคิดอะอะไรก็ตามเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องวิธีคิดของเราทั้งสิ้นนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหากเรายังรู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจอยู่เนี่ยนะคะหนักมากๆจนเรารู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอย่างบางคนไม่มีใคร support เนี่ย ไปพบจิตแพทย์ค่ะ นะไปพบนักจิตวิทยาค่ะเพื่อขอคำปรึกษาในการดำเนินชีวิตต่อไปหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีบริการมากมายนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ปรึกษา
อย่างเช่นของสุขภาพจิตนะอาจจะต้องกดหลายๆกดหน่อยเนาะตัวเลขนะ
อา
<laughs> ที่เขาให้ไปกดนี่กดนั่น <laughs> ห
<chuckles> พอดีหายเลย หายเลย เลิกกดแล้ว <chuckles>
รือสมาคมสไมลิตันหรืออะไรอย่างเนี้ยค่ะที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือมีใครสักคนที่เราไม่ต้องรู้จักก็ได้ฟังเราระบายอะไรก็แล้วแต่
อา อื มๆ
นะคะมันก็เป็นวิธีช่วยที่ดี
ค่ะ เออจริงๆมันแบบมีหนทางเพียงแต่ว่าเราเปิดใจพร้อมที่จะแบบฟังคนอื่นไหมอย่าคิดว่าเราไม่มีใครเหลือแล้วนะคะมันอาจจะโอเคมันหนักแหละเข้าใจแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมีทางสว่างให้เราเอง
คือบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยอยากจะระบายกับครอบครัวเงี้ยก็กลัวว่าครอบครัวจะซ้ำเติมเช่นสมมติว่าพ่อแม่เคยห้ามว่าคนคนนี้อย่าไปนั่นกับมันนะ
อา ก็เป็นไงล่ะเออ
แต่เราคิดไปเองค่ะพอถึงวันที่เราโชกเลือดกลับไปเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำตาเต็มไปด้วยอะไรเนี่ย ครอบครัวก็คือครอบครัวที่เขาก็พร้อมจะ
ค่ะ
support เราเสมอแหละ
ใช่
อาจจะบ่นนิดหน่อยอาจจะดุด่านิดหน่อยหรือกูว่าแล้วอะไรเงี้ย
<chuckles>
แต่ลึกๆแล้วเนี่ยครอบครัวก็คือครอบครัวที่หวังดีต่อกันเสมอ
อืมใช่ยังกลับไปซบที่อกได้เหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีวันที่จะทำร้ายเราด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเป็น safe zone ที่ดีนะคะแต่บางครอบครัวอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
safe zone
<laughs>
ว่ากันไปนะคะ
ก็แล้วแต่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าจากเป็นจากตายก็มันนิยามกันไม่ได้หรอกว่าอะไรมันแบบเอออืม
ไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ใช่แล้วกัน
นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเขาหายทรมานเลยให้เขาไปเลยดีกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะดีกว่ามันนอนทรมานอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ แมป อืมนะคะแต่สำคัญคือที่อาจารย์บอกไว้การให้ตัวเองอะกลับขึ้นมา
ค่ะ
ให้ได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ไปอยู่กับความโศกเศร้าเสียใจมากเกินไปนั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์จันวิภาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
หมดเวลาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการโรงหมอทาง Thai PBS Podcast ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Thai PBS Podcast.
ความเชื่อผิดๆการออกกำลังกายของคนสูงวัยมีเรื่องอะไรบ้าง จริงหรือไม่ป่วยเรื้อรังห้ามออกกำลังกาย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษรสำเภาทอง คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาเล่าให้ฟังครับ
ไอ้ความเชื่อนี่สำคัญยังไงเหรอ ถ้าเราเชื่อถูกเชื่อผิดมันมีความหมายยังไงมันสำคัญด้วยเหรอ เชื่อผิดก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อือฮึ
จริงๆไม่ใช่ ถ้าเรามีความเชื่อผิดเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าความเชื่อเนี่ยในทางจิตวิทยา
อืม
มันคือตัวกำหนดไว้เลยว่าเราจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
อืม
เพราะว่าเรามีแนวโน้มที่จะทำตามความเชื่อของเรา โดยเฉพาะวัยเก่าเนาะ ถ้ามีความเชื่อที่ผิดอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นความเชื่อที่ผิดและทำให้ขาดประโยชน์นะ คือความเชื่อเนี่ยเปลี่ยนได้
อืม
แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนยาก
ค่ะ อา
สักนิดนึง โดยเฉพาะบางเรื่องมันเป็นความเชื่อที่ฝังใจ และความเชื่อของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าการออกกำลังกายในวัยเก๋าหรือวัยสูงอายุเนี่ยสายเกินไป บางทีเนี่ยในยุคนั้นสมัยนั้นที่เขาพูดคำนี้พูดในลักษณะที่ว่าผู้สูงอายุบางท่านที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วหรืออาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะไม่มีคนดูแลไปออกกำลังกายก็อาจจะมีปัญหาพลัดตกหกล้มอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบพูดเอาไว้กันไว้ก่อนจะได้ไม่เกิดปัญหา
อือฮึ อ๋อ
แต่คนอื่นที่มีความพร้อมในการออกกำลังกายร่างกายก็ยังดีแต่ออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมเพื่อคงไว้ซึ่งความสามารถของร่างกายอยู่เนี่ยไปรับเอาความเชื่อแบบนี้มาด้วย ซึ่งมันไม่ได้เหมาะกับท่านหรอกท่านแข็งแรงท่านออกกำลังกายได้สำหรับผู้สูงอายุที่เปราะบางอาจจะอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำได้น้อยหรือทำไม่ได้อย่างนี้ความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยมีเยอะนะคะแล้วแต่เป็นความเชื่อที่เป็นชุดความเชื่อที่สกัดกั้นให้เราไม่ออกกำลังกายบางทีก็เป็นข้ออ้างเช่นบอกว่าไม่มีเวลา
อืม อ๋อ
นี่เป็นข้ออ้างแน่ๆป่วยเป็นโรคเรื้อรังออกกำลังกายไม่ได้ตรงกันข้ามเลยนะคะคุณหมอบอกว่ายิ่งมีโรคเรื้อรังอ่ะยิ่งต้องออกกำลังกายเพียงแต่ว่าต้องออกกำลังกายให้เหมาะกับสภาพร่างกายและก็ภาวะโรคหรือว่าออกกำลังกายในผู้สูงอายุไม่ปลอดภัยแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อือ อา
ก็เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลคือจริงๆแล้วถามว่าออกกำลังกายมีอันตรายไหมเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวเนาะแบบฟุตบอลกระชับมิตรเล่นแล้วสนุกก็ลืมไปว่าอายุเยอะแล้วก็อาจจะมีปัญหาโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
เส้นเลือดตีบอะไรอยู่หรือเปล่าเงี้ยอาจจะมีการช็อกหมดสติหรือว่าไปวิ่งแล้วถูกรถเฉี่ยวรถชน
อืม
อันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องของออกกำลังกายนะคะเราเลือกสถานที่ในการออกกำลังกายอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามคุณภาพชีวิตที่ดีจนถึงวันสุดท้ายน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการไหมคะ
ใช่ๆ
ดังนั้นการที่จะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีอันหนึ่งก็คือร่างกายเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องจากไปก็ควรจะอยู่ในสภาพที่ดีคือไม่สร้างความทุกข์ทรมานนานจนเกินไปนะคะ
อือฮึ อื
เพราะบางคนอาจจะอยู่ในภาวะติดเตียงเจ็บป่วยมาเป็นเวลานานอันนี้ก็คุณภาพชีวิตไม่ดีมีความทุกข์ทรมานเป็นเวลาที่ยาวนานการออกกำลังกายจะช่วยลดส่วนนั้นลงไป
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรามีสุขภาพดีหรือช่วยเหลือดูแลตัวเองได้จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายก็จะจากไปได้อย่างเรียกว่าไม่ได้ทุกข์ทรมานอะ
This is Thai PBS Podcast. ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud